สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มายูสคานะฮะ คิดจะออกรถยนต์มือสองนะฮะ คิดถึงมายูสคานะ วันนี้ก็ อยู่กันที่เดิมนะฮะ วันที่ สิบเจ็ด เดือนหกนะฮะ เวลาประมาณบ่ายสามนะฮะ มีรถกระบะนะครับ ยกสูง สี่ ประตูเข้ามาอีกแล้วนะฮะ ด้านหน้าผมนี่เลย อ่า นะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะ ค่อนข้างเป็นยอดนิยมเลยนะฮะ ตอนออกตัวแรกๆนะ กับเจ้าตัว Mitsubishi Triton Plus นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัว สองจุดห้า วี จี Turbo นะฮะ เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงเกียร์แมนนวลนะฮะ ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะฮะ ลูกค้า แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้นะฮะ ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนด้วยนะฮะ สภาพที่ลูกค้าได้เห็นตอนนี้นะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อยากให้คุณลูกค้ามาเห็นนะฮะ สภาพรถแบบเข้ามาใหม่นะฮะ ของของเรานะฮะ จะเป็นแบบไหนนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ สำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Triton Plus คันนี้นะฮะ ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ใครที่นะครับกำลังมองหานะครับ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ กิ้งการกันเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะ นะคันนี้นะครับ เดี๋ยวราคานะครับ ผมแจ้งใต้คลิปนะ มาทำรีวิวก่อนนะครับ ราคายังไม่ได้ประเมินออกมาว่าตั้งขายเท่าไหร่นะครับ รีบมาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ นะ อ่า นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะฮะ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆนะฮะ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร นั่นเองนะฮะ นะ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะ ต้อง ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Triton Plus คันนี้ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ เดือนนี้นะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับผมนะนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะฮะ แจกทองให้ คนละเส้นเลยนะครับ แล้วก็นะครับ มีบริการนะครับ รับประกันในส่วนตัวเครื่องยนต์เกียร์พวกระบบไฟให้ สาม เดือนนะฮะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ แถมน้ำมันไปอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะ ลูกค้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะ ไปส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะฮะ เพียงเตรียมเอกสารนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเจ้าตัว Triton Plus คันนี้น่าสนใจไงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นโฉมสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะฮะ อ่า นะครับ นี่ไฟหน้าจะเป็นแบบไฟหน้าฮาโลเจนนะฮะ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ นะ อ่ากระจังหน้าจะได้เป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับนะช่องลมก็จะเป็นแบบคล้ายๆรังผึ้งนะครับตัวรถนะฮะไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยอันนี้เราการันตีแน่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเรานะครับไม่รับซื้อรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวตัดต่อเปลี่ยนโครงเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะฮะตรงนี้เรานะครับการันตีได้เลยนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับตรวจสอบว่าเจอนะครับ สามารถขับมาคืนได้เลยนะฮะอ่านะครับตัวนี้จะได้เป็นสีขาวนะครับรายละเอียดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเก็บงานให้นะครับอ่านะครับปกติอยู่แล้วนะฮะรถมือสองนะฮะอาจมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะฮะสีขาวมุก นะ นะสีขาวมุกคันนี้นะฮะ ปีสองพันสิบสี่จุดสิบห้านะฮะเกียร์ธรรมดา นะเกียร์แมนนวลนั่นเองนะครับอ่านะครับในส่วนตัวล้อยางคันนี้ได้เป็นยางยี่ห้อเนสเซนนะฮะนี่เลยนะครับนะเป็นยางแบบสไตล์นะครับ อ่าลุยนะฮะสไตล์ลุยยางปีสองพันยี่สิบสัปดาห์ที่สี่สิบสองนะฮะไซส์ยางสองสี่ห้านะครับ นะเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกล้อแม็กสี่อลลอยนะฮะดิสเบรกช่วงลงช่วงล่างลูกค้าอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะนะช่วงลงช่วงล่างดูนะครับไม่มีสนิมสนิมเลยนะครับสวยๆกิ๊บๆบันไดข้างจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้า นะสีโครเมียมนะละเอียดตัวรถนะก็ค่อนข้างสวยเลยแหละนะฮะค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับเดี๋ยวติดฟิล์มมาให้นะฮะเดี๋ยวติดฟิล์มให้นะฮะลูกค้านะครับเสาบีนะฮะ นี่ดำด้านคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยบนหลังคานี้ไม่มีอ่าแลกเกอร์หลุดลอดใดๆนะครับยางต่างๆนะฮะอยู่สภาพเดิมๆนะครับผมนะนะตัวนี้ก็จะเป็นกระบะตรงแล้วนะครับนะคัสซุงดูคัสซีนะฮะลูกค้า นะครับเลขนะฮะคัสซีชัดแจ๋วนะครับ สวยๆดูนะฮะ อ่านะครับสวยๆยางดอกลึกๆนะฮะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลัง นะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆจากโรงงานเลยนะครับ นะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซล common rail นะ สองจุดห้า วี จี Turbo นะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่าแรงทะลุนรกแน่นอนนะฮะนี่เลยนะครับไฟท้ายต่างๆเดิมๆนะฮะสวยๆนะกันชนหลังนะฮะอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวไททันโฉมนี้เลยนะครับกันชนหลังจะดูแบบแบบนี้เลยนะฮะ นะ ก็ช่วงลงช่วงล่างนะครับดูนะฮะลูกค้าเดิมๆนะไฟเบรกดวงที่สามติดแม็กเลเนอร์มาให้เรียบร้อย นะครับนะตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะฮะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยดูนะฮะลูกค้า รถไม่แช่น้ำไม่จมน้ำนะฮะเดิมๆนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ตรอยซีลต่างๆเดิมๆนะครับสามารถนะฮะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะรถคันนี้นะฮะจอดอยู่ที่บริษัทนะฮะ เอส พี Center Car ของเบ้งเสรีไทยเจ็ดสิบนะฮะหรือว่าจะมาตรงอ่าของเบ้งกุดคาก็ได้รามอินทราเก้าสิบนะฮะเรามีนะครับสองสามสาขานะครับนะแผงประตูด้านข้างจะได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ นะกิฟกิฟเลยนะกระจกไฟฟ้า welcome light เบาะหนังที่แบบว่านะครับสภาพกริบมากนะด้านหลังเหมือนแบบ ไม่มีคนนั่งอ่ะลูกค้าดูดิอันนะฮะอันนี้คือสภาพรถเข้ามาใหม่นะนะครับดูลูกค้านะครับไม่มีแบบรอยแตกรายงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นะ นี่ค่อนข้างหายากเลยสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะฮะ นี่นะครับแอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นมากนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ manual ห้า speed นะครับมีจอมาให้เรียบร้อยนะครับแอร์ manual สวยๆกิ๊บๆนะฮะตะคุงตะเข็บต่างๆเดิมๆนะฮะลูกค้านี่ ดูกันเห็นเห็นชัดๆเลยนะครับ เราไม่มีการหมกเม็ดแน่นอนนะฮะเราการันตีได้เลยนะฮะลูกค้ามาซื้อรถกับผมนะฮะเดือนนี้นะครับรับทองไปคนละหนึ่งเส้นเลยนะครับนะ น้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะคะนะครับผมนะ ก็รับประกันตัวรถนะฮะเครื่องยนต์เกียร์แบตเตอรี่ระบบไฟให้สามเดือนบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปี นะครับสวยๆดูเลขไมล์นะฮะ แปดหมื่นห้าพัน กิโลลูกค้าสภาพรถปีสองพันสิบสี่นะฮะกิฟกิฟมากนะฮะกิฟมากเลยนะฮะ mark โรงงานอยู่ครบแบบนี้ ใครสนใจนะฮะกินกลางมันด่วนเลยนะฮะมีอยู่คันเดียวด้วยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนะครับไททันพาร์ทเกียร์ธรรมดานะฮะสีขาวด้วยได้สีนะครับนะสีขาวที่ออกไปแดงต้องเพิ่มอีกนะฮะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ นะมาดูห้องเครื่องกัน นี่ตัวห้องเครื่องนะฮะ สวยๆสวยๆแบบนี้เลยน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะเดิมๆนี่นะฮะเดิมๆเลย สวยๆนะฮะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะฮะคานหน้าเดิมๆนะครับ นะฝากด้วยแล้วกันนะครับลูกค้า สนใจนะฮะติดต่อ มาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะครับอ่ะนะฮะก็ขอฝากด้วย Mitsubishi Triton Plus นะครับ สองจุดห้า วี จี Turbo ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับไมล์แปดหมื่นนะฮะราคาเดี๋ยวแจ้งทีนะครับใครสนใจนะครับโดดเลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ add ไลน์เบอร์ผมไปได้เลยก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ